สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้ 27 มิถุนายน 2567 รีบตัดสินใจ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำในไทย ปิดการซื้อขายวันนี้ขยับขึ้นบวก 50 บาท โดยตลอดทั้งวันมีการปรับราคาทั้งหมด 6 รอบ โดยราคาทองคำแท่งรับซื้อคืน 40,250 บาท และขายออก 40,350 บาท ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อคืน 39,522.12 บาท และขายออก 40,850 บาท ในขณะที่ทางด้านทองคำสิงคโปร์วันนี้มีรายงานว่า ราคาทองคำส่งมอบทันทีหรือ Gold Spot เปิดตลาดวันนี้ที่ 2,298.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่ค่าเงินบาทเทียบเงินดอลลาร์สหรัฐ เปิดตลาดในประเทศอยู่ที่ 36.96 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ